น้องหมา อยู่เป็นเพื่อนกันอย่างนี้อะเนาะคุณนายบ้านเราเที่ยวเก่งเหลือเกินไม่เห็นพาเราไปเที่ยวด้วยเลยให้ทำความสะอาดบ้านทั้งวัน เลี้ยงหมาตัวยังกระยะอีกสองตัวว่าแต่ตัวหายไปไหนแล้ววะไปหาดีกว่าเลมอนเลมอน เอาเลมอนนอนอะไรตรงนี้เลมอนมาทำอะไรอยู่ตรงนี้หน้าบื้อเอ้ยหน้าเงาเชียวคิดถึงคุณนายเหมือนกันใช่ไหมตกก็มา ไปช้อปปิ้งทุกวันนั่นแหละอยู่กับฉันนี่แหละไม่ต้องเหงาไม่ต้องเหงา
โอ้ยหิวจังเลยอะ อาหารก็หมดบ้านแล้วเงินเดือนก็ยังไม่ออก ผอมซูบไปหมดแล้วเนี่ยหิวว่ะ อุ๊ย รถยายคุณนายบ้านนี้ไม่อยู่นี่นา มีคนใช้ก็ท่าทางซื่อๆไปขโมยของกินบ้านนี้ดีกว่า
กวาดบ้านกวาดบ้านเมื่อไหร่จะสะอาดสักทีนะ
โอ๊ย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 ช่วยด้วยโอ๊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 ย
ให้มันมาเล่นอะไรกันตรงนี้
โอ๊ยโอ๊ย
อ้าวคุณป้าข้างบ้านเป็นไรเหรอคะเนี่ย
หนูก็เลียงป้าเป็นลมช่วยป้าหน่อยสิพาป้าไปนั่งพักในบ้านหนูหน่อยสิ
บ้านป้าก็อยู่ตรงนี้เองเข้าไปพักในบ้านสิ
ป้าทำกุญแจตกหายป้าเข้าบ้านไม่ได้ขอเข้าไปพักในบ้านหนูก่อนนะเราคนบ้านติดกันต้องมีน้ำใจรู้เปล่าไปพาป้าเข้าบ้านเดี๋ยวนี้
แอะก็ได้อะโอเคโอเคเห็นแต่คนแก่คนชรา
โอ๊ยโอ๊ย
เข้าบ้านเองนะเออ
พยุงไปหน่อยแล้วพยุงป้าเข้าบ้านหน่อยแล้ว
แอะแอะ
โอ๊ยโอ๊ย
นางนี้ก่อนนะป้า
โอ๊ย โอ๊ยขอบใจนะโอ้เขายังชั่วอากาศเย็นๆเป็นไรล่ะถึงกับจะชักเลยเหรอ
ก็ป้าอ้วนตัวเท่านี้ตัวแปลกป้าก็เก่งแล้วนะเนี่ย
แหมนี่ป้าผอมลงแล้วนะช่วงเนี้ยป้าลดความอ้วนสู้มาตั้งเยอะแล้วถึงได้จะเป็นลมอยู่นี่ไง โอ้โห ของกินทั้งนั้นเลยท้องร้องโครมครามไปหมดแล้วเนี่ยต้องขโมยกลับไปกินที่บ้านนี้ได้ โอ้ยหนูก็เลียงขอยาหม่องให้ป้าหน่อยสิป้าจะเป็นลม
อย่ามองอะไรหนูไม่รู้จัก
ยาหม่องที่มันจะหอมหอมเย็นๆน่ะไปดมเวลาคนเขาเป็นลมอะอยู่ชั้นบนแหละป้าว่าห้องนอนคุณนายหนูอะไปหาให้ทั่วเลยมันต้องอยู่ที่นั่นแหละอะไรเย็นๆหอมๆอะเอามาให้ป้านะ
เอ๊เหมือนจะเคยเห็นนะอะไรที่มันหอมๆเย็นๆนะเดี๋ยวหนูไปเอามาให้
เสร็จแล้ว โอ้ย น่ากินนะ ของโปรดเราเลยนะเนี่ย โดนัท เฮ้ย กล้วยแขกอืม มันจะน่ากิน เฮ้ย เฮ้ย จัดจัดพื้นที่ในพุงซะหน่อย นี่อะไรเนี่ย โอ้โห ข้าวเหนียว ตั้งหลายห่อ เสียสาม สี่ กินกับอะไรล่ะเนี่ย ไก่ทอดหาดใหญ่ ลาบปากจริงๆใส่ตรงไหนดีล่ะเนี่ย เอ้ย เป็นลมต่อเป็นลมต่อ
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะนี่หรือเปล่าป้าเย็นๆหอมๆ
ฮะ อะไรล่ะเนี่ยหน้าตาอย่างโลออนฮะไปหยิบโลออนคุณนายเธอไหมฉันเปล่าเนี่ย
โรลออนคืออะไรหรอ
โลออนเขาไว้ทาจักรแล้ เฮ้ย อย่ามองจริงๆอู้ฉลาดนะเนี่ยอันเนี้ยทาจักรแล้ไม่ได้นะ ไม่เลยนะเขาบอกอ๋อชื่นใจ ชื่นใจดีขึ้นแล้วนี่หนูขอน้ำฉันกินหน่อยสิหิวน้ำมากเลย
จ้า น้ำน้ำน้ำมา น้ำอยู่ไหนมา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่ตู้ขนมจริงๆด้วยฉันว่าแล้ว เฮ้ย เฮ้ยตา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 ย
น้ำอยู่ไหนนะ เอาเป็นน้ำแบบน้ำโค้กแล้วกันเปิดไม่หาไม่เจอ อืม
โอ้ยหิวน้ำ
อ่ะนี่คุณนายน้ำ
เอาฉันกลายเป็นคุณนายแล้วเหรอเนี่ยโอ้หนูนี่ดีจริงๆเลย
โกหก
โกหกเลยเอาแล้วไม่ฉันเนอตามแล้วเนี่ยโอ้ เล่นตลกเก่งนะโอ้เอาน้ำอัดลมมาให้เลย ชื่นใจ
เดี๋ยวพี่ถ้วยมาให้ก็ไม่เอา
แล้วทำไมต้องสองถ้วยล่ะฉันกินถ้วยเดียว
จะกินด้วย
ฮะ
จะกินด้วย ขอด้วย
คุณนายไม่อยู่แอบเอาน้ำอัดลมคุณนายมากินเดี๋ยวฉันจะบอกคุณนายเธอ
เธอก็กินเหมือนกันแหละป้าก็กินเหมือนกันแหละ
ก็ป้าเป็นลมอ่ะ
ก็ป้าเป็นลมอ่ะ อืม
อ่ะ ของป้า
เอ๊ะป้า
อะไร
แม่ของแถวนี้มันหายไปหมดเลยล่ะ
ของอะไร
มันมีโดนัทของหนูกล้วยทอดของหนูข้าวเหนียวไก่ทอดอาหารเย็นของหนู
เอ้ามันเป็นของหนูแล้วป้าจะรู้ได้ยังไงของหนูหนูก็ไปหาสิว่าหนูไปเก็บไว้ที่ไหนอะโอ้ย กินน้ำเล่นเย็นๆใจดีกว่า
แล้วว่าเราวางไว้ตรงนี้นะ หรือเราจะจำผิด
เออจำผิดป้ามาป้าไม่เห็นมีอะไรเลย เอ้าเธอมีคนกดออดหน้าบ้านไปดูสิว่ามีใครมา
ไม่เห็นจะได้ยินเลยบ้าป้าหูแว่วเปล่า
ป้าไม่หูแว่วเราอะหูอื้อเปล่ามีคนกดออดแล้วเนี่ยกดอีกทีแล้วไปดูสิ จริง ไปดูสิเอ้าเดี๋ยวแขกของคุณนายมาเดี๋ยวโดนว่านะไม่ไปเปิดประตูอะ ทีนี้ต้องไปดูในตู้เย็น โอ้โห อะไรกันเนี่ยมีแต่ของกิน เฮ้ยนี่น่ากินมากเลย เอาไปเป็นขนมหลังอาหารดีกว่าเยลลี่ส้มไอติมไอติมช็อกโกแลตอือหือได้อาหารได้ขนมขนมหวานปิดท้ายสุดยอดเฮ้ยจะมาแล้วจะมาแล้ว เฮ้ย โอ้ กินได้เป็นอาทิตย์เลยนะเนี่ยอุ๊ยสองอันนี้ละลายแน่ๆกินมันที่นี่แหละไม่ต้องเอากลับบ้านแล้วยังไม่มา เฮ้ย เฮ้ยน่ากินสุดๆอ่ะ หืมเกิดมาไม่เคยกินขนมอะไรแบบนี้เลย
ไม่เห็นจะมีใครเลยบ้านนี้ชักจะแปลกๆแล้วนะ วิ่งไปดูดีกว่า หยุดก่อน
ฮะ ทำไมรีบเข้ามาจังอะ
กินไม่ได้นะ
ทำไมต้องขี้ห่วงด้วยนี่ป้าน้ำตาลตกป้าเป็นเบาหวานจะเป็นลมป้าเลยต้องหาของหวานมากิน
นี่มันสลาม
ฮะ
สลาม
ฮะ
สลาม
สลามตัวอะไรสลามนี่มันเยลลี่
ส ลาม
สลามทำไมอะเยลลี่ยี่ห้อสลามเหรอ
ไม่ใช่มันคือสลามกินไม่ได้ มันเป็นของเล่น
ของเล่นอะไรนะรักกล้ากินขนาดนี้มันของอ้ายอย่าเอามือขึ้นมาจ้องกระป๋อง
เห็นไหมมันเป็นของเล่นดูสิจับแล้วมันไม่เปียกเลยเนี่ย มันยืดด้วย
ฉันไม่กินละจิ้มอย่างนี้ฉันจะกินได้ยังไงสกปรกหมดฮะนี่มันอะไรเนี่ย
มา นี่มันของเล่นไม่ใช่ของจริงป้าอันนี้ก็ของเล่นมันกินไม่ได้ ตรงเนี้ยของเล่นหมดอันนี้ไม่ใช่ของเล่น
ของเล่นแล้วเอามาแช่ตู้เย็นไว้ทำไมล่ะป้าเกือบจะกินแล้วเห็นไหมเนี่ย
ก็ของเล่นต้องแช่ เอ๊ะแล้วป้ามาเปิดตู้เย็นป้าหนูทำไมเนี่ย
ก็ป้าจะเป็นลมป้าน้ำตาลตกป้าต้องกินของหวานด่วนป้าเลยไปเปิดว่าหนูมาช้า พอละพอละไม่คุยละป้ากลับบ้านแล้วนะป้าหายแล้ว
แล้วป้าขโมยของอ่ะ
ป้าไม่ได้ขโมยนี่ขนมป้าเอามาจากบ้านนี่ป้าถือกลับบ้าน
แล้วป้าบอกว่าป้าไม่มีของกิน
ป้าไม่ได้บอก
ฮะ
ป้าจะกลับบ้านแล้วไปดูหมาด้วยเดี๋ยวหมากัดป้า
โอ้โหแล้วพุงป้าทำไมมันโตอย่างนั้นเนี่ย
ก็ป้าอ้วนไงมายุ่งกับป้าอ้วนบูลลี่ป้าเหรอไปไปแล้วไปแล้ว โดนเด็กบูลลี่ไปแล้ว
นี่ จอย
โจรอะไรป้าไม่เป็นโจรป้าเป็นป้าข้างบ้าน
เอาเลยป้าจอยหยุดเลย
ทำไมตัวเล็กแค่นี้อย่ามาตีข้าวเหนียวไก่ทอดไอ้พุงป้านะ
ข้าวเหนียวไก่ทอดของหนูจริงๆด้วยเอามา เอามา เอามา
ไม่พุงป้า
เอามา
ไก่ฉัน ไปนะเจ้าตัวเปียกไม่แน่
ป้าจะเล่นกับหนูใช่ไหม เอาวุธพร้อม
อะไรเป็นเด็กเป็นเล็กเล่นอาวุธได้ยังไง หยุดนะอย่าใช้อาวุธกับคนแก่
หนูว่าแกงตามนะไม่งั้นโดนแค่นี้จะเข้ามายังไง
แล้วยังไงก็เก่งดาบก็เล่นดาบไปสิป้าจะกลับบ้านแล้วบายบาย
เนี่ย
ทำไมจะเอาอะไร
จะเอาขนมเอาของกินทุกอย่างขึ้นมาเดี๋ยวนี้
เรื่องอะไรใครจะให้เฮ้ย ช่วยด้วยเด็กรังแกโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ของหัว
ไม่ต้องกินกันแล้วข้าวเหนียวไก่ทอดนะ
ของกินหล่นลงมาอย่างนี้ก็ดีแล้วป้าเลยตรงนี้แหละเดี๋ยวหนูจะไปเรียกตำรวจ
เดี๋ยวก่อนนี่หนูคนสวย ป้าหิวมากบ้านไม่มีอะไรกินเหลือเอ้ยบ้านไม่เหลืออะไรให้กินแล้วตังค์หมดเงินเดือนยังไม่ออกป้าหิวจริงๆ
และป้าเอาของกินของหนูไปทำไมหมดเนี่ย
ก็ป้าหิวไง ป้าไม่รู้จะทำไงป้าก็เลยต้องมาแอบของกินหนูอะแบ่งก็ของกินบ้านหนูยังเหลือตั้งเยอะป้าขอนิดเดียวไม่ได้หรอ
นิดเดียว
ไม่
หมดบ้าน
ยังไม่หมดเลยอย่าแจ้งตำรวจเลยนะเราเพื่อนบ้านกันรักกันนะป้าจะ
จ้า
โอเคนะ อย่าโกรธป้าเลยนะ
จ้า ป้าก็บอกกันดีๆก็ได้ว่าหิวแค่นี้หนูก็แบ่งของกินให้ ข้าวเหนียวไก่ทอดมีตั้งเยอะแยะเดี๋ยวเรากินกันสองคนก็ได้
อุ้ยจริงด้วยงั้นเดี๋ยวป้ากินด้วยนะ ไปไปไปเอาข้าวเหนียวไก่ทอดอะเก็บเอาใส่จานนะให้ป้ากิน แล้วก็ขนมที่ตกเนี่ยเก็บด้วยเดี๋ยวคุณนายมาเขาจะว่าป้ารอกินนะไปแล้ว
จ้า อีกแล้วเดี๋ยวใช้งานอีกแล้ว
จะให้กันดีๆก็ไม่บอกป้าจะได้นั่งรอกินเอาเร็วใส่จานให้ป้ากินเลย
บอกมา แบบนั้นนะคะ